แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็หาจุดเชื่อมโยงกันอะไม่ได้ เพราะน่าเป็นไปได้ป่ะที่แบบคนธรรมดาจะสามารถชักจูงเทพเจ้าได้เลยขนาดนั้นอะไรเงี้ย คือไม่เข้าใจคนเขียนบทเลยอะขัดใจมาก อยากจะบอกคนเขียนบทหรือว่าผู้กำกับมาว่ามันไม่ make sense นะคะ อันนี้คือคนดูเขารู้ค่ะ Hello welcome back to my channel ค่ะทุกคน ขอโทษที่แบบหายไปแบบนานมากๆเลย เพราะว่าแบบไปจัดการปัญหาตัวเองอยู่ก็คือตอนนี้คืองานแบบหนักมาก โปรเจกต์เยอะมาก วันนี้ก็คือจะกลับมาพูดคุยกันถึงซีรีส์เกาหลีโบราณที่แบบเลื่อนไปที่ไหนถ่าย TikTok ถ่าย Facebook ไอ จี ก็คือจะเจอแบบ topic ของเรื่องนี้ตลอดเลยนั่นก็คือปราสาทหลอนวิญญาณ
넘어갈까 봐?
난 그놈의 윤갑 나리도 아닌데 왜 쓸데없이 마음이 자꾸 동하고 그러는 건데?
เป็นเรื่องราวของหญิงสาวที่ชื่อว่ายอรี โดยยอรีเนี่ยจะเป็นหญิงสาวที่เป็นคล้ายๆกับตระกูลร่างทรง ก็คือคุณยายของยอรีเนี่ยเป็นร่างทรงนับนับดอกที่มีชื่อเสียงมากๆ แล้วก็เป็นร่างทรงที่ราชวงศ์เนี่ยให้ความนับถือมากๆ แต่ยอรีเองอ่ะเป็นคนที่ค่อนข้างจะปฏิเสธแล้วก็ไม่อยากที่จะเป็นร่างทรงค่ะ แต่แล้วเหตุการณ์อ่ะก็ทำให้ยอรีอ่ะจะต้องไปเป็นร่างทรง วันหนึ่งค่ะ วังหลวงเกิดเหตุการณ์แปลกๆขึ้นนั่นก็คือ องค์รัชทายาทเกิดอาการประชวรอย่างไม่สามารถหาสาเหตุได้ยุนกับจึงวางแผนเพื่อให้ยอรีเนี่ยเข้าสู่วังหลวง แต่มันก็เกิดเหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันขึ้นค่ะ เมื่อยุนกับเกิดอุบัติเหตุทำให้เสียชีวิต และกลายเป็นว่าอีมูกิที่ชื่อคังชอนเนี่ยได้เข้าไปสิงร่างยุนกับแทน คู่เนี่ยก็ต้องต่อสู้กันเพื่อที่จะปราบปีศาจสูงแปดช็อกและปีศาจศูนย์แปดช็อกคืออะไรแล้วเกี่ยวข้องอะไรกับราชวงศ์และทำไมจะต้องเข้าสิงแล้วก็ทำให้ราชวงศ์เนี่ยล้มป่วยจนตุยเย่ไป ทุกคนไปติดตามต่อได้ที่ปราสาทหลอนวิญญาณทาง Netflix นะคะรีวิวหลังการดูเลย คือเราอ่ะไม่ได้ดูซีรีส์เกาหลีโบราณแบบนานมากและแต่ว่าเรื่องเนี้ยคือมันเป็นซีรีส์เกาหลีโบราณยุคโชซอน แต่ว่าไม่ได้เล่าเกี่ยวกับเรื่องราวของราชวงศ์ซะเลยอ่ะ มันเป็นการเล่าเรื่องราวที่แบบว่า เออแบบมีเรื่องของแบบสิ่งลี้ลับเข้ามาด้วยอะไรเงี้ย มันก็ทำให้เรื่องราวมันน่าติดตาม และสิ่งที่มันทำให้น่าติดตามคืออะไรรู้ไหม ก็คือทุกคนอ่ะดูเพื่อที่จะอยากรู้ว่าปีศาจสูงแปดช็อกอ่ะคือใครแล้วแบบเกี่ยวข้องกับราชวงศ์ยังไงทำไมจะต้องแบบแค้นฝังหุ่นแบบราชวงศ์มากๆ ตอนเนี้ยก็คือเรื่องราวได้ดำเนินไปถึงตอนที่สิบสองแล้ว ซึ่งก็ถ้าใครดูก็น่าจะแบบคลายปมข้อสงสัยได้หลายเรื่องแล้วสิ่งแรกที่สงสัยเลยอะก็คือคนที่เห็นคังชอนตอนที่จะได้ขึ้นสวรรค์อะที่เป็นมังกรขึ้นสวรรค์อะคือใคร แต่ว่าในเรื่องอะเฉลยแล้วว่าเป็นตัวเด็กน้อยที่เป็นปีศาจสูงแปดช็อก แต่ว่าสุดท้ายแล้วอะเราก็หาจุดเชื่อมโยงกันอะไม่ได้ เพราะว่าเรื่องราวเนี้ยมันเกิดขึ้นเมื่อร้อยปีที่แล้ว เป็นช่วงที่อีโมกิคังชอนเนี่ยจะขึ้นสวรรค์แล้วก็กลายไปเป็นมังกร แต่ว่าดันถูกเห็นด้วยเด็กคนหนึ่งทำให้อีมูกิเนี่ยต้องตกลงกลับมาสู่โลกมนุษย์ แต่ในเรื่องอ่ะก็คือมีการเฉลยว่ามนุษย์ที่เห็นอีมูกิวันนั้นอ่ะเป็นปีศาจสูงแปดช็อกซึ่งเป็นเรื่องราวเมื่อร้อยปี เป็นสมัยราชวงศ์ของท่านปู่ของพระราชาองค์ปัจจุบันที่มีการแบบว่าลี้ภัยสงครามไปที่หมู่บ้านนั้น สิ่งที่ทำให้แบบไม่สามารถโยงใยได้ว่าแบบ ปีศาจสูงแปดช็อกอาจจะเป็นเด็กคนนั้นได้ยังไงก็คือ ปีศาจสูงแปดช็อกอะคือถ้าเราดูรูปทรงภายนอกอะก็คือเป็นเทพนักรบใช่ไหมก็คือคาดว่าน่าจะเป็นทหารหรือว่าเป็นองครักษ์หรือเป็นราชวงศ์อะไรสักอย่างหนึ่งอะไรเงี้ยไม่น่าจะเป็นเด็กคนนั้นได้ แล้วตอนนี้สิ่งที่จะคลายข้อสงสัยของคนดูอะก็คือหนังสือที่อยู่กับท่านเสนาบดีคิมเพราะว่าในหนังสือเล่มนั้นอะเป็นหนังสือที่ท่านปู่ทวดของเสนาบดีคนนี้เขียนไว้ ซึ่งจะเป็นเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วโดย ชื่อหนังสือเนี่ยมันจะเป็นชื่อเกี่ยวกับแบบความสว่างและความมืดอะไรอย่างเงี้ยคิดว่าความสว่างเนี่ยมันน่าจะหมายถึงแบบพระเจ้ายนจงที่เป็นพระราชาในสมัยร้อยปีที่แล้วปะแล้วความมืดเนี่ยน่าจะเป็นเอ่อตัวเรื่องราวของปีศาจสูงแปดช็อก อันนี้คือเดาเดาล้วนๆไม่รู้ว่าเรื่องจริงคือยังไงส่วนสิ่งที่สงสัยอีกเรื่องหนึ่งอ่ะก็คือ คางชอนเกี่ยวข้องอะไรกับราชวงศ์เพราะว่าปีศาจสูงแปดช็อกอ่ะ พูดออกมาประมาณว่าคังชอนน่ะน่าจะต้องโกรธแค้นราชวงศ์สิทำไมถึงแบบมาเล่นงานแบบปีศาจสูงแปดช็อกอะไรเงี้ย ซึ่งก็เลยแบบว่ากำลังสงสัยว่าอ้าวแล้ว คังชอนเกี่ยวข้องอะไรกับราชวงศ์แล้วทำไมจะต้องโกรธแค้นราชวงศ์ด้วยแล้วคังชอนน่ะคือรู้เรื่องราวทุกอย่างแบบรู้เรื่องราวของทั้งยอรีทั้งพระราชาองค์ปัจจุบันเรื่องราวที่เกิดขึ้นเมื่อหนึ่งร้อยปีที่แล้วคังชอนคืออยู่ในเหตุการณ์นั้นทั้งหมดเลยอ่ะ ก็เลยสงสัยว่าอืมคังชอนเนี่ยแบบน่าจะยังเก็บความลับอะไรบางอย่างหรือว่าอาจจะยังแบบมีอะไรที่คังชอนเข้าใจผิดหรือยังไม่รู้หรือเปล่าอันนี้คือเรื่องเราต้องอยู่ในหนังสือเล่มนั้นแน่นอนอีกเรื่องนึงที่สงสัยมากก็คือในเรื่องอะเล่นมาสิบสองตอนอะไม่เคยมีการพูดถึงพ่อและแม่ของยอรีเลยคือพูดแค่ว่ายอรีอะอาศัยอยู่กับคุณยายที่เป็นร่างทรงชื่อว่านับด็อกแล้วก็ยอรีเนี่ยเป็นเด็กสาวที่มีพลังแบบธรรมชาติที่แบบบริสุทธิ์มากอะไรเงี้ย แต่ส่วนตัวคิดว่ายอรีน่าจะเป็นคนที่เกี่ยวข้องกับราชสำนักนี่กำลังคิดว่ายอรีอาจจะเป็นแบบน้องน้องสาวของพระราชาองค์ปัจจุบันหรือเปล่าหรือว่าอาจจะเป็นแบบ เครือญาติกันนะคือยอรีน่าจะไม่ใช่แบบหญิงชาวบ้านธรรมดาแกเข้าใจปะ แต่ว่าตอนนี้คือแบบสงสารน้องบีบีมากบีบีที่เป็นอิมกิที่เป็นน้องชายของคังชอนอะ คือแบบโอ๊ยทำไมแบบมันเจ็บปวดใจคนดูมากคือน้องแบบน่ารักมากเป็นแบบอีมุกิเป็นน้องชายที่รักพี่ชายมากอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายก็แบบยังต้องแพ้พ่อใหญ่ตาบอดอะทุกคนคือมัน มันไม่น่าเป็นไปได้ป่ะที่แบบคนธรรมดาจะสามารถชักจูงเทพเจ้าได้ในขนาดนั้นอะไรเงี้ย คือไม่เข้าใจคนเขียนบทเลยอะขัดใจมาก แล้วยอรีอะคือจริงๆอะถูกมัด แล้วอะไรแล้วพอแบบว่าบีบีถูกดึงลูกแก้วออกไปอยู่ๆยอรีก็คือแบบถอดเชือกได้แล้วทำไมยอรีถึงไม่มาช่วยแบบบีบีตั้งแต่แรก งงป่ะอันนี้คือขัดใจบ้างแบบอยากจะบอกคนเขียนบทหรือว่าผู้กำกับมาว่ามันไม่ make sense นะคะ อันนี้คือคนดูเขารู้ค่ะ เรื่องที่ปมอีกหนึ่งปมที่สงสัยก็คือจะเป็นเรื่องปมของพระพันปีแล้วก็พระราชาองค์ปัจจุบัน คือไม่แน่ใจว่ามีเรื่องอะไรถึงทำให้พระพันปีเนี่ยถึงแบบไม่ชอบใจแล้วก็โกรธเกลียดแค้นแบบพระราชาจนถึงขั้นแบบว่าจ้างหมอผีตาบอดอะให้มาทำร้ายแบบว่าพระมเหสี ตอนนั้นน่ะเข้าใจว่าเพราะว่าตัวเองอะมีการแบบสูญเสียลูกที่เป็นแบบ องค์ชายยอนอินไปก็เลยแบบทำให้แบบรู้สึกอิจฉาหรือว่าโมโหที่แบบพระมเหสีแบบตั้งครรภ์ลูกคนที่สองอะไรเงี้ยแต่คิดว่าแบบจริงๆแล้วว่าเขาก็วางเรื่องมาแบบไม่ให้ลงรอยกันตั้งแต่แรกแล้วโดยที่ไม่รู้ว่าปมอะคืออะไรหรือเพื่อนที่ดูแล้วว่าคิดคิดว่ายังไงแบบว่าเรื่องนี้คือมันจะไปจบที่ตรงไหนแล้วแบบคือรอลุ้นแบบสัปดาห์หน้าไม่ไหวแล้วคืออยากดูตอนที่สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหกจนถึงตอนจบแล้วว่าแบบเออคือตำนานนี้จะไปจบตรงไหนแล้วทุกคนอะคิดว่าตอนจบแล้วอะคังชอนอะจะได้ไปเป็นอิมุกิปะส่วนตัวนี่คิดว่าคังชอนอะจะต้องสูญเสียลูกแก้วแล้วก็กลายเป็นแบบมนุษย์ธรรมดาแล้วก็ภาพนิมิตที่ยอรีเห็นตั้งแต่แบบ อี พี หนึ่งอะที่เป็นแบบรูปภาพตัวเองแบบมีครอบครัวมีอายุนกัปแล้วก็มีลูกสาวอะส่วนตัวนี่คิดว่าคือคังชอนที่แบบสูญเสียลูกแก้วแล้วทำให้ขึ้นสวรรค์ไม่ได้ก็เลยต้องอยู่กับยอรี แต่ก็ดอกจันอีกว่าตอนที่น้องบีบีเสียลูกแก้วไปอะบีบีก็คือแบบร่างดับสลายไปเลย เนี่ยทุกคนคือคนเขียนเขาจะเล่นกับใจคนดูป้าคือ ตอนจบมันจะแบบตับแตกไหมอะคือเขาหลอกให้เราดูแล้วก็ติดเรื่องนี้มากๆเลยนะคือจริงๆแล้วแบบเป็นซีรีส์เกาหลีโบราณที่ดูแล้วแบบไม่เบื่อเลยเพราะว่าเขาไม่ได้เล่าเรื่องราวของราชวงศ์เกาหลีมากไงคือมันแบบยังมี detail อะไรให้เราแบบเอ๊ะอาแบบคิดอะไรเงี้ยก็เลยแบบทำให้ดูได้แบบเรื่อยๆเรื่องเนี้ยคือเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่สนุกแล้วเราก็ชอบติดตามมาตลอดเลยเพราะว่าอยากดูตอนจบมากๆเพื่อนๆคนไหนที่แบบได้ดูเรื่องนี้แล้วเหมือนกันน่ะก็แบบสามารถคอมเมนต์มาแสดงความคิดเห็นหรือว่ามาช่วยกันแบบแอบ spoil ด้านล่างก็ได้นะคะคือจริงๆคืออยากได้ความเห็นเพราะว่าอยากรู้ว่าทุกคนคิดว่าเรื่องนี้มันจะแบบเป็นแบบไหนอะไรเงี้ยมาคุยกันเยอะๆนะคะสำหรับวันนี้ไปแล้วนะบ๊ายบาย